โตะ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 ฮารุโตะ ฮารุโตะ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 ฮารุโตะโตะโตะลงมาฮารุโตะ มามิ หมี พี่หมี เจ็บจ้า เจ็บจ้าสุดแล้ว เจียว เจียวโกเจียวโก เจียว เตลเทล ข้าวหอมเฟอร์บี้เจปปี้ เฟอร์ กะทิ ตี มายู ยู ทำอะไรอยู่ จูเลียมาริโอ นะฮะ เจย
เรามีความฝันผมไปสมัครบริษัท ผมอยาก ไม่ได้เล็กมากนะบริษัท บอกอยากจะตลาดพอทำไปทำมาก็ได้ได้ได้คนต่างชาติได้ไปยืน ออกงานแฟร์ ขอขายกล้องขายเราก็เริ่มสนุกสนานพอแข่งกันได้ก้อนนึงแล้วเราก็จะโอ้ จะไปเรียนปริญญาโทละครับ ต่อไปเรียนเราก็สงสัยว่า เราไปเห็นบริษัทนึงเป็นค้าปลีกอยู่ภาชีบอกเฮ้ยทำไมบริษัทนี้ยอดขายมันดี